Necromancer นักเนโครแมนเซอร์แห่ง Black Forest ในใจกลาง Black Forest ของเยอรมัน ในยุคที่ยังไม่มีไฟฟ้า ไม่มีถนน และไม่มีคำว่าปลอดภัย ผู้คนต่างเล่าขานถึงเงาหนึ่ง ชายผู้กลับมาจากความตาย เขาไม่ใช่ผีธรรมดา ไม่ใช่ปีศาจ เขาคือผู้เรียกดวงวิญญาณให้ลุกขึ้นจากหลุมศพ เขาคือ The Necromancer ในปี 1790 ณ หมู่บ้านเล็กๆ ชื่อว่ารูเดนส์ มีการพบศพที่ถูกขุดขึ้นจากหลุมฝังศพ ไม่มีร่องรอยของสัตว์ป่า ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ มีเพียงสัญลักษณ์ประหลาดคล้ายวงแหวนเวท ปรากฏอยู่บนพื้นดิน ไม่กี่วันต่อมา ชาวบ้านเริ่มได้ยินเสียงกรีดร้องในป่าในยามค่ำคืน มีเสียงฝีเท้าเดินวนรอบกระท่อม ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ข้างนอกเลย ชายหนุ่มชื่อเกออก นักเดินทางผู้หลงป่า มาถึงกระท่อมร้างกลางป่า เขาได้รับอนุญาตจากชายแปลกหน้าให้พักข้างคืนที่นั่น แต่เมื่อเขาตื่นขึ้นมากลางดึก กลับพบว่าห้องที่เขานอนเต็มไปด้วยสัญลักษณ์เวทลึกลับ และเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งร้องไห้อยู่ใต้พื้นไม้ เมื่อเขาเปิดฝากระดานลงไป เขาพบหลุมศพเก่า และร่างหนึ่งที่ยังเปียกน้ำค้างใหม่อยู่ข้างใน เกออกวิ่งหนีเข้าไปในป่าลึก แต่ถูกไล่ตามโดยชายแปลกหน้า ผู้มีตาขาวเรืองแสง ชายคนนั้นหยุดยืนบนวงแหวนเวท แล้วกล่าวว่า พวกมันอยากจะอยู่ต่อ ข้าแค่ให้สิ่งที่พวกมันต้องการ ก่อนที่เงาแห่งความตายจะไล่ตามเขามาถึงชายหมู่บ้าน เขาสลบไปและตื่นขึ้นมาในโบสถ์โดยมีนักบวชสองคนช่วยชีวิตไว้ นักบวชเล่าว่า ชายผู้นั้นคืออดีตนักบวชชื่อ คาสปาวอนรูเดน ผู้เคยถูกขับออกจากโบสถ์เพราะศึกษาเวทมนต์ต้องห้าม เขาเชื่อว่าจิตวิญญาณมนุษย์ยังคงอยู่หลังความตาย และเขาเริ่มทดลองปลุกพวกมันขึ้นมา ว่ากันว่าคาสปาเสียชีวิตในปี 1775 แต่ผู้คนยังเห็นเขาเดินในป่า เดินเข้าโบสถ์ร้าง และในบางคืนมีศพเดินตามเขามาเป็นแถว หมู่บ้านเก่าใกล้กับรูเดนส์ถูกทิ้งร้างภายในคืนเดียวในปี 1792 ผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวเล่าว่า เราถูกปลุกให้ตื่นกลางดึก ได้ยินเสียงเคาะประตูพร้อมกันทุกหลัง เมื่อพวกเขาเปิดออกไป ก็พบเด็กหญิงผมดำตัวซีดยืนอยู่เงียบๆ เบื้องหลังเธอคือแถวของคนตาย เดินตามมาในความมืด หมู่บ้านนั้นไม่มีใครกล้าเข้าไปอีกเลย จนถึงทุกวันนี้ มีนักสำรวจสมัยใหม่ พยายามเข้าไปค้นหาโบสถ์ร้างของคาสปา เขาพบหนังสือเก่าเป็นภาษาละตินที่แปลว่า วิธีสนทนากับคนตาย และในคืนเดียวกันนั้น เขาหายตัวไปจากกระโจมที่ตั้งอยู่ริมป่า กล้องโกโปรของเขาเปิดค้างไว้ แสดงให้เห็นเงาชายในชุดคลุมดำ ยืนมองกล้องอยู่เงียบๆเป็นเวลาหลายนาที ก่อนจะดับลงโดยไม่มีเสียงใดๆ เสียงกระซิบที่คุณได้ยินในป่าลึกตอนเที่ยงคืน เงาคล้ายคนที่คุณเห็นผ่านกระจกกระท่อมกลางคืน บางทีมันอาจจะไม่ใช่แค่จินตนาการ บางทีมันอาจจะเป็นคาสปาวอนรูเดน ผู้ยังคงทำพิธีในความมืดเงียบแห่ง Black Forest ถ้าคุณเดินทางไปแถบนั้น แล้วมีเด็กหญิงมาเคาะประตูที่พักคุณในยามค่ำคืน อย่าเปิด เพราะเธออาจไม่ได้มาเพียงลำพัง และเบื้องหลังเธออาจมีเสียงของคนตายที่พร้อมจะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง เพราะเสียงดังกล่าวคงไม่เป็นผลดี